เนี่ยค่ะพี่น้อยแล้วก็ท่านปิยาค่ะท่านนายกนะคะจากวันนั้นที่เราไปลงแจกแมสในพื้นที่อะค่ะแล้วที่เอดึงพี่น้อยเข้ามาดูนะคะทีนี้เอก็ กลับเข้าไปอีกรอบนึง จากวันที่เราแจกแมสสรุปว่าก็ถล่มลงมาเพิ่มเติมอีกอะค่ะเดี๋ยวเอจะลองให้ท่านนายก ดูนะคะ ค่ะ
นี่เป็นภาพน้อง
ใช่น้องโอค่ะที่
ลูกชายเนาะ ที่
สวัสดีวันนั้นนะคะค่ะ
แต่เขาก็ดูเป็นเด็กที่มีความตั้งใจเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะดีมากนะเจ้าของบ้านเนี่ยเคยร้องเรียนแล้วก็ได้รับการช่วยเหลืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ค่ะ ค่ะ อ๋อพอดีเจ้าของบ้านเนี่ยก็บอกว่าก็ส่งเอกสารก็คือเจ้าหน้าที่ก็ลงมาแหละเอามาขอเอกสารเพิ่มเติมก็ส่งเอกสารไปทีนี้ก็เงียบ หลายที่ก็เงียบ
หน่วยงานคือหน่วยงานไหน
พมปะ
ใช่ใช่ค่ะประมาณนั้นพม.จังหวัดบอกว่าทางเทศบาลเองเขาคืนเงินมานะเอก็เลยอ้าวคืนเงินคืนมาแล้ว
สรุปว่า
เหตุผลอะไร
ขอความช่วยเหลือไปจากหน่วยงานพัฒนาสังคม
ค่ะ
จังหวัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทางพัฒนาสังคมได้ส่งเงินช่วยเหลือมาที่เทศบาล
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเทศบาลก็ไม่สามารถที่จะดำเนินการต่อจนกระทั่งงบต้องถูกส่งคืนไปหาพม.ใหม่ ก็น่าเห็นใจเพราะว่าในเมื่อมันจะเข้าหน้าฝนแล้วเนี่ยเราไปช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อให้เขาพอที่จะดำรง
ค่ะ
บรรเทา
ชีวิตนะครับอยู่ได้บรรเทาอ่ะชมรมบางแก้วรวมพลังจิตอาสาของเราเนี่ยน่าจะไปประสานงานกับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำในพื้นที่แล้วก็พี่น้องประชาชนว่าใครที่จะช่วยอะไรได้บ้างนะครับลงแขก
บรรเทา
เอาอะไรกัน
กันได้ขอแรงกันนะครับก็จะขอส้มตำไก่ทอดจากหลัดพัชรากรอย่างเงี้ย
ได้
ไปช่วยเป็นเลี้ยงอาหารเลี้ยงน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆคนละไม้ละมือใครมีจิตศรัทธาตรงไหนก็มาช่วยกันบ่ายวันนี้เราไปกันโอเคนะครับนายกนะ
ไม่
ท่านรองปิยะนะเรา
ค่ะ
ครับผมครับครับครับ
ไปดูกันโอเค
ไหนขึ้นทางไหนบันได
เยอะนะครับ
แล้วเขาปีนขึ้นไปอยู่ยังไง
ไหนแล้วปีนยังไงเนี่ยเนาะ
นี่ไงนี่ไงหนูจะพามา
อ๋อบันไดอยู่นี่
เอระวัง กระแทกไม้
นี่เตียง
อ๋อเขามุดนี่แล้วขึ้นบันได
มันนี่ขึ้นมา
โอ้นี่เขานอนตรงนี้เลย
โอ้โห
โอ้
ขนาดใจชีวิต
เนี่ยแล้วก็มีพัดลมกับเนี่ยค่ะลมที่เอบอกเนี่ยค่ะท่าน
นายกดูสิ เรา
ตัวนี้ต้องเอาออก
มันต้องรื้อทั้งหมดฮะ ทีนี้ของอะไรที่เขาจะเอาก็ต้องพับ เอาของไหนที่ไม่เอาก็ต้องทิ้งไป
ทิ้ง
เนี่ยที่เอบอกจากข้างในมันยิ่งกว่าข้างนอกอะค่ะนี่แหละ พี่น้อยคะเนี่ยเป็นพื้นเนี่ยชั้นสองเนี่ยที่มันร่วงลงมา
เนี่ย ระวังระวังอาจจะ
นี่แล้วหนูจะให้พี่น้อยดูห้องน้ำที่หนูบอกว่าหนูเข้าไม่ได้เนี่ยห้องน้ำเนี่ย พี่น้อยเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะมันได้แค่นี้ที่เขานอนเนี่ยมันคานมันไปหมดแล้วเนี่ย
อ๋อ
เมื่อกี้ที่ถ่ายเนี่ย
นี่ไง
มันหลุดออกมาจากเนี่ยตะปูเนี่ย
ตายเมื่อกี้เราไปยืนเกือบพังนั่นน่ะพี่ยืนตรงนี้เมื่อกี้โอ้
ไม่น่าจะเป็น
แล้วทีนี้ระดับมันต่ำเราจะทำยังไงดีล่ะ
ยก อ๋อดับพื้นบ้านเหรอ
ครับ
พื้นบ้านไม่เป็นไรจะอยู่ได้ฮะ
ไม่เราตั้งกั้นขอบเหรอฮะ
อ๋อไอ้น้ำจะเข้าเหรอมันน้ำมันตรงนี้เราก็กั้นเป็นบล็อกได้
น้ำ ใช้หลังคาเป็นเพิงแหงน แล้วก็ติดรางน้ำเอาท่อมาลงเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยก็ ออกแบบไว้ว่าน่าจะปรับจาก2ชั้นมาเป็น1ชั้นเดียวอย่างน้อยก็กันแดดกันฝนนะครับได้ให้ความปลอดภัยกับ ผู้หญิงที่เป็นแม่แล้วก็ลูกอีก2คนนะครับเอาเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมกับชมรมบางแก้วรวมพลังจิตอาสาช่วยเหลือ น้องให้มีบ้านอยู่นะครับก็ผมก็คิดว่าคงทำรอยยิ้มให้กับครอบครัวนี้นะครับเพราะว่าหดหู่เหมือนกันนะครับมาอยู่สภาพแล้วก็อยากจะช่วยเหลือแล้วก็เราเท่าที่เราจะสามารถทำได้นะครับ